นี่ครับทุกคน <laughs> มันเยอะมากครับทุกคน <laughs> โอ้โหครับน่าจะประมาณสิบกว่าตัวครับผม สวัสดียามเช้าๆครับผมวันนี้ก็ออกมาล่าปลาช่อนครับผม สภาพหมายเดิมครับผมแต่ตั้งใจมาตกปลาช่อนครับวันนี้ แล้วก็เจอตัวจนได้ครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักเจ็ดโมงกว่าครับ เนี่ยครับบรรยากาศรอบๆบ่อครับ ถนนครับผม เดี๋ยวมาดูตัวปลาครับผม เอา โดนฝั่งโน้นครับดูเห็นเปล่ากล้องไม่ได้มอง นี่ครับผม นี่ เห็นเปล่าวะเนี่ย นี่ครับ น่าจะเป็นตัวเล็กเอ้า เอาครับผม เป็นปลาช่อนตัวเล็กหรือเปล่า ยกเลยอุ้ย ไม่รู้เห็นตอนกัดหรือเปล่าครับผม เนี่ย ใสสวยๆครับผมเนี่ยกัดกบกระโดดสารคามครับผม โดนสองตะขอเลยครับแต่ตอนช็อตกัดไม่น่าจะเห็นเพราะผมมาหันกล้องไปอีกมุมครับผม นี่ ตัวที่สามแล้วครับผมวันนี้ สุดยอดมากครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ได้ปลาช่อนมาสามตัวแล้วผมเนี่ยยังไม่ถึงแปดโมงเลยครับ คือผมก็ไม่ได้ตีปลาช่อนมาหลายอาทิตย์นะครับน่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งเพราะว่ามีน้านามือโปร มาจากพระนครครับฝั่งพระนครเข้ามาถล่ม หมายแตกครับผม ก็มาเอาไปเยอะนะเขาก็ได้ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสี่ห้าตัวทุกอาทิตย์ แต่ผมมือใหม่หัดตกครับผมก็เลยไม่ได้ตี เพราะเขาลุยเละเลยลงไป ในบ่อนี่ <laughs> นู่น วันนี้มาพอดีโอกาสนาๆกลุ่มนั้นไม่มาผมเลยลองเอาคันตีปลาช่อนมาแต่ก็ได้ผลครับผมด้วยผลงานกบกระโดดสารคาม เหมือนเดิมครับผม ก็กดไปแล้วสามหางครับผมใสสวยๆสองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งก็ไม่โตเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยว มารอลุ้นว่าผมวันนี้จะได้ปลาช่อนกี่ตัวครับผมตอนนี้ก็นั่งพักดื่มกาแฟเติมพลังงานแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวรอติดตามครับ สภาพหมายก็จะรกๆหน่อยครับผมเพราะว่าหญ้าฝนตกบ่อยครับผมไปวิ่งมากับคู่หูเหมือนเดิมครับผม ตัวป่วนตัวป่วนพาเข้าหมายครับ ผมก็ใช้เหยื่อเป็นกบกระโดด เหมือนเดิมครับผม ผักบุ้งเยอะมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนกลับนี่ผมจะเก็บผักบุ้งไปด้วยผักบุ้งยอดอวบๆทั้งนั้นครับผมนี้ปลอดสารแน่นอนครับผมแกไม่ใช้ สารพิษครับผมผักบุ้งเยอะมากสวยมากครับเนี่ย ปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเก็บไปนึ่งใส่ปลาช่อนด้วยครับ นู่น เซียนท่านหนึ่ง เซียนมาจากเมืองเหนือครับ เซียนจากสุโขทัยน้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวรอติดตามชมครับ ใส่อุ้ยอ้ายวะอุ้ยอ้ายได้ผลเลย อุ้ยอ้ายได้ตัวหนึ่งนะ เจออุ้ยอ้ายเขาไปโดนสองตะขอเลยด่ะ อืมเอาเข้าไป หมายแตกอีกแล้วครับผม พูด เห็นบ่ครับ เอาแล้วเอาแล้ว เนี่ย เห็นบ่ครับนี่ มันกวนปลา <laughs> ใช้ตะลิงออกเบิดโอ้เนาะ โอ้ย โคกขึ้นมา ดูครับท่านผู้ชม <laughs> มันไล่เหยื่อผม <laughs> โอ้ยตายตายตายแล้ว ตายแล้วท่านผู้ชม หมาน้อยผมทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ นู่นเห็นไหมครับ อะไรของมันเนี่ย ผมจะตกปลาได้ไงกัน <laughs> ไปนู่นแล้วครับ ฝั่งนี้ดูสิ ฝั่งนู้นมันกวนนะ มาฝั่งนี้อีกนะทีนี้ นู่นมาไล่เหยื่ออีกแล้วครับท่านผู้ชมดูดูมัน เบ็ดจะเกาะมือ ดูท่านผู้ชมเอา เอาแล้ว เอาแล้ว แตกแล้วหมายผมแตกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยดูครับพี่น้องเอ้ย นู่นกลับไปอีกแล้ว เอาไงกับมันดีวันนี้ โอ้ยเจ้าประจำครับพี่น้อง ขึ้นมา โอ้ท่านผู้ชม ดูครับท่านผู้ชม ลอยมาดักเหยื่อไว้อีกผมกลัวเบ็ด มันได้ตกแล้วผมปลาช่อนท้ายบ่อดูสถานการณ์แล้วไม่ยอมขึ้นน้ำด้วยครับนี่ เฮ้ย นี้ผมก็เหนื่อยใจกับมันนะผม เหนื่อยใจมันจริงๆเลยอะไรของมันวะเนี่ย ตีปลาไม่ได้เลยครับ โอ้ ตีเบ็ดไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม ดูสิ เซ็งเลยวันนี้ ปลาช่อนมันระแวงอยู่ด้วยครับแต่หมามาคู่หูก็อาละวาดหนัก ดูสิครับท่านผู้ชม เนี่ย นึกว่าตัวเองเป็นปลาหรือเปล่าไม่รู้เอ้าเอ้า ดูมันครับท่านผู้ชม เฮ้ยสงสัยจะได้แค่นั้นแล้วครับดูท่าทางแล้วเจ้านี่กวนหนักครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูยอดกฐินครับผม ยอดอ่อนๆเลยครับดูสิ เยอะมากครับเนี่ย ดงก็ยอดกฐินอ่อนๆทั้งนั้นครับผมเนี่ย โอ้โหกินกับส้มตำ กับหอยนางรมนี่สุดยอดครับผมยอดอ่อนๆโดนฝนแล้วแตกยอดขึ้นมาเต็ม ดูครับท่านผู้ชมผมยืนอยู่ ท่ามกลางต้นกฐินครับตอนนี้ เยอะมาก ผมก็เซ็งมา เออ ผมแล้วเซ็งหมามากครับอันนี้ดูสิท่านผู้ชมจะตีเหยื่อไปตรงไหนมันก็ตามไปตรงนั้นเนี่ย โอ้ อะไรของมัน สงสัยเที่ยวหน้าต้องจับมันขังไว้แล้ว ตีปลาไม่ได้เลยครับตีไปตรงไหนมันก็ล็อก นี่ครับโดนอีกแล้วครับนี่ ไม่รู้เห็นเปล่าครับผมเนี่ย เปลี่ยนเป็นกระดีครับผม โดนเต็มปากเลยครับตัวที่สี่ที่ห้าแล้วครับวันนี้ปลาช่อนกัดเหยื่อดีมากครับทุกคน นี่ครับ คู่หูจอมกวน เจออีกแล้วครับผม เห็นกระดีอีกแล้วครับผม นี่ ใสสวยๆเลยครับ ตัวที่ห้าที่หกแล้ว <laughs> ผมก็จำไม่ได้ครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายช็อตกัดให้เพื่อนๆเห็นนะครับเพราะว่าไอ้เจ้านี่ก่อกวนทั้งวันครับผมนี่ นี่จอมซนนี่ สวยงามมากครับผม กินก็ดีครับผมสายๆมาแดดร้อนเราต้องเปลี่ยน action ครับผมเป็นก็ดี โอเคครับ เจออีกแล้วครับผมอ้วนมากครับตัวนี้ กัดกระดีน่าจะเป็นตัวที่เจ็ดแล้วครับเนี่ย อ้วนมากครับตัวกลมปิ๊กเลยโอ้โหอ้วนสวยมากครับตัวนี้ กินก็ดีครับผม สุดยอดมากครับ แต่เสียอย่างเดียวเพื่อนๆไม่ได้เห็นช็อตกัดครับผมคือผมไม่ได้ถ่ายด้วยมันร้อนแดดค่อนข้างจะร้อนผมเลยเปลี่ยนมาใช้กระดี่ครับผม ดูสิ สงสัยผมคงต้องพอแล้วครับ สวยงามมากครับผมอ้วนมาก เดี๋ยวมาเก็บดอกสโหนกันครับนี่ก่อนกลับครับผม ดอกสโหนเยอะมากท่านผู้ชมดูสิ <laughs> เนี่ยไม่รู้เห็นเปล่าครับ เยอะเยอะเยอะมากเลยนี่ดอกสโหน เอาไปทำกับข้าวครับผม เยอะแยะเลยดูดิครับโน่น คู่หูก็อยู่ไม่ห่างครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ผมก็ปิดชิปนะครับผมมาปิดชิปเรามาดูผลงานปลารวมวันนี้ครับผม ตกใจครับผมอย่าตกใจนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาดูปลารวมกันว่าผมได้ปลาช่อนกี่ตัวครับผม นี่ครับทุกคน <laughs> มันเยอะมากครับทุกคน <laughs> โอ้โห ครับน่าจะประมาณสิบกว่าตัวครับผมแต่ไม่มีช็อต ที่ปลากัดเหยื่อให้เพื่อนๆดูผมก็เสียดายมากครับผมเพราะว่าแดดมันร้อนด้วย แดดร้อนแล้วก็ผมไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายด้วยหมาก็กวนผมก็เลยใช้เป็นเหยื่อกระดี ได้กบกระโดดประมาณ สามสี่ ตัวครับผมที่เหลือก็เป็นกระดีครับผมเหยื่อ เป็นเหยื่อใต้น้ำครับผมเนี่ยผลงานปลารวมใสสวยๆก็หนักมากครับ เนี่ย เยอะเกินคาดครับท่านผู้ชมมาดูสิ อือหือ